คลังปัญญาผู้สูงอายุ คือบุคคลที่สั่งสมประสบการณ์ เป็นแหล่งรวบรวมขององค์ความรู้ของผู้สูงอายุ ที่มากด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ จากการทำงานที่ผู้สูงอายุได้เรียนรู้ สั่งสม และสืบทอดต่อกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน และมีจิตอาสา พร้อมถ่ายทอดความรู้ และประสบการณ์ให้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม
สวัสดีค่ะ ชื่อครูตุ๋มหรือพนิดาสมบูรณ์ค่ะ ผู้ประกอบอาชีพเรื่องเครื่องลงยาราชาวดีเนี่ยค่ะ ก็ทำมานานก็ร่วมตัวครูตุ๋มเองเนี่ยประมาณ 50 ปี แต่ถ้าจากครอบครัวเนี่ยสืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยก็ร่วม 90 ปีแล้วค่ะ
บางคนพูดว่างานลงยาสีมันโบราณไม่ทันสมัย แต่ครูตุ๋มมองว่าสิ่งโบราณนี่แหละที่สอนให้รู้ถึงคุณค่า
มันเป็นงานที่สืบทอดมาอยู่ในครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะ ซึ่งเราก็ทำมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่จำความได้อะค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามันมีความสำคัญยังไงแบบไหน ก็ทำมาเรื่อยๆอะค่ะ ก็ได้พบว่ามันเป็นงานที่สำคัญมาก เพราะคำว่าลงยาราชาวดีเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1อะค่ะ เจริญรุ่งเรืองมากในสมัยรัชกาลที่4
จนถึงวันนี้ครูตุ๋มพนิดาสมบูรณ์ยังคงมุ่งมั่นถ่ายทอดการทำเครื่องประดับลงยาราชาวดีและลวดลายไทย เพื่อสานต่อภูมิปัญญาแขนงนี้ให้คงอยู่และสอนใจคนรุ่นใหม่ให้เข้าใจรากเหง้าของตัวเองผ่านหัตถศิลป์ไทย
เมื่อเราไปค้นพบข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความภาคภูมิใจ แล้วก็อยากจะสืบทอดงานนี้ต่อไปอะค่ะ การออกแบบนี้เราออกแบบด้วยความคิดของเราเอง สร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวเองอะค่ะ สามารถที่จะเป็นคัดสรรโอท็อปได้ถึง 5 ดาว แล้วก็เป็นบางกอกแบรนด์นะคะ ของกทมเนี่ยได้ระดับพรีเมียมเลย ยังมีความคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะต้องพัฒนาอย่างไรแบบไหนให้มันไปถึงจุดเป้าหมายของเราอะค่ะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีอยู่เยอะมาก จนไม่มีเวลาเหงา เพราะเราคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะทำอะไรแบบไหน โชคดีอะค่ะ ที่เราได้พบกับคลังปัญญาผู้สูงอายุ พบกับเพื่อนๆที่มี ทักษะความรู้องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยค่ะ หลายๆคนมาก ทำให้เรากระตือร้นที่จะช่วยกันสร้างสรรค์สังคม เพื่อนำความรู้ต่างๆเนี่ยค่ะ มาเผยแพร่เป็นประโยชน์กับสังคมต่อไป แล้วก็เราก็มี ประสบการณ์มายาวนาน ถ้าเราเก็บไว้มันก็จะหายไป ถ้าเราได้ถ่ายทอดออกมา เราก็มีความสุข
การต่อยอดคลังภูมิปัญญาคือคุณค่าของผู้สูงอายุ บางคนบอกว่าเมื่อถึงวัยหนึ่งก็สมควรหยุดพัก แต่กับบางคนเขาเลือกที่จะยืนหยัดเพื่อสร้างต่อ
สุพจน์ เอี่ยมสะอาดอำเภอบ้านแหลมตอนนี้อายุ 75 เต็มกินข้าวจากบ้านมาแล้วก็มาถึงนี่ประมาณ8 โมงแล้วก็ดูเดินดูตามเนี่ยว่ามันจะวันนี้จะทำอะไรมั่งมีอะไรมั่งเรือจะขึ้นจะลงจะย้ายเข้าที่อะไรก็ดูรอบๆแล้วก็ดูเรือพวกลูกน้องที่ทำอยู่ว่ามัน มีอะไรติดขัดตรงไหนแล้วเราก็ให้คำแนะนำไปความผูกพันมันก็มาตั้งแต่เด็กๆนะแล้วก็เราชอบอาชีพต่อเรือมีคือทำมานานก็เลยผูกพันรักอาชีพนี้แล้วก็เป็นอาชีพที่จากที่เราไม่ได้มีอะไรเลยขึ้นมาก็มาสร้างเนื้อสร้างตัวได้เราภูมิใจที่ได้อาชีพนี้ที่เราได้ <laughs> ทำมาตลอดชีวิต
ชีวิตของชายคนนี้ไม่เคยคิดถึงเวลาเกษียณ สุพจน์ เอี่ยมสะอาด ปรมาจารย์การต่อเรือไม้แห่งบางตะบูนเพชรบุรี เขาเลือกที่จะถ่ายทอดภูมิในสิ่งที่ไม่มีในตำรา และไม่มีมหาวิทยาลัยไหนสอน
คือเริ่มต้นก็ผมอายุ11 ขวบพ่อเสียก็เรียนจนจบป.7 ทีนี้มันมีน้องหลายคนแม่บอกให้เราออกมาทำงานช่วยน้องช่วยพี่น้องแล้วก็เรียนแล้วก็จบป.7 แล้วก็ออกมาทำงานเรือเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ทำอยู่ตั้งแล้ว 4-5 ปีแล้วทีนี้มันมีเจ้าของเรือเขาจะทำเรือใหญ่เราก็อยากจะทำเรือใหญ่อยากจะได้วิชาก็พอดีมีน้าชายอยู่ที่มหาชัยอยู่คนหนึ่งเขา ชวนเข้ามาให้เขามาช่วยทำเพราะเราทำยังไม่เป็นนะเพราะว่ายังทำเรือเล็กมันวิชามัน <laughs> ไม่น่าเราต้องน้าชายมาช่วยแล้วเริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นพ.ศ. 13ที่เริ่มทำเรือใหญ่ๆไม่มีความรู้ก็เรียนจากประสบการณ์นี่แหละเรียนกับเขาอยู่ประมาณสัก 4-5 ปีออกมารับเองเลยตอนนั้นอายุประมาณ24ทีนี้ก็เอาเรียนรู้จากกรมประมงบ้างจากคนที่เขาทำมาก่อนนี่เราก็จำแบบครูพักลักจำอะไรแบบนั้นก็เริ่มทำมา
บางคนหยุดสร้างเพราะคิดว่าแก่เกินไป แต่บางคนอายุเป็นแค่ตัวเลขที่ผ่านไปวันต่อวัน
จุดเริ่มต้นตั้งแต่พ.ศ. 20 จนถึงประมาณพ.ศ. 55เนี่ยประมาณ35 ปีที่ทำแล้วหลังจากนั้นมาอายุมันมากแล้วก็เลยส่งต่อให้น้องๆลูกศิษย์บ้างอะไรบ้างทำกันไปผู้สูงอายุทั้งหลายอายุมากแล้วไม่อยากให้อยู่บ้านเฉยๆต้องการให้มาช่วยรุ่นน้องๆรุ่นหลานๆอะไรนี่ให้มาถ่ายทอดวิชาความรู้ที่แต่ละอย่างให้มีคุณค่าต่อไป
ภูมิปัญญาถ้าไม่ส่งต่อก็เหมือนเรือที่จมอยู่ใต้ทราย คุณค่าภูมิปัญญา คุณค่าผู้สูงอายุ ประเทศชาติก้าวหน้าด้วยภูมิปัญญาผู้สูงวัย ประเทศชาติก้าวไกล ผู้สูงวัยคือกำลังสำคัญ